แจ้งข่าวด่วนกรณีที่กัมพูชาค่ะ มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารเท็จนะคะ ว่าประเทศไทยค่ะมีการลักพาตัว สิบแปด ทหารกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย ล่าสุดนะคะ เพจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลยืนยัน กองทัพควบคุมทหารกัมพูชาที่มีการลุกล้ำอธิปไตยไทย ตามหลักมนุษยธรรมและก็กฎหมายทางทหารสากล พร้อมส่งคืนชายแดนยุติการยิงแบบถาวรนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะมีการรายงานจากเพจไทยคู่ฟ้าคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยและก็กัมพูชา หรือว่าสบทก.เปิดเผยนะคะ ทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่เข้าลุกล้ำอธิปไตยไทยณพื้นที่ซำแตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้อยู่ภายใต้การควบคุมตัวในพื้นที่ปลอดภัยของกองทัพภาคที่สอง พร้อมยืนยันว่าทหารและก็กัมพูชาทั้งหมดนะคะ ได้รับการดูแลตามหลักมนุษยธรรมและก็แบบปฏิบัติในทางทหารแบบสากลคาดว่าหลังจากที่มีการหยุดยิงจะมีการสรุปการหยุดยิงอย่างถาวรแล้วก็มีการปฏิบัติตามพันธสัญญาสากลต่อไปซึ่งไม่ใช่การลักพาตัวเข้ามา สิบแปด ทหารของกัมพูชาเตรียมที่จะส่งตัวหลังจากที่มีการประกาศหยุดยิงอย่างถาวรนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ